สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆ FC ทุกๆท่านค่ะพี่น้องค่ะ คลิปนี้ทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ช่องยายวันพาส่องเลขเป็นช่องแบ่งปันตัวเลขแบ่งปันแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเนาะค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ นำแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล เลขสองหางของแอดเต้มาฝากค่ะ คลิปก่อนที่ลงไปนั่นเป็นเลขวิ่งเนาะค่ะ อันงวดนี้เป็น เลขเพิ่นจับคู่ให้แล้วค่ะพี่น้องค่ะ เข้ามาหลายงวด เพื่อนๆทุกคนก็รอคอย มื้อนี้เพิ่นลงให้แล้ว ขออนุญาตนำไปแบ่งปันให้เพื่อนๆได้เบิ่งได้ชมเนาะค่ะ ขอบคุณเจ้าของข้อมูลค่ะพี่น้องค่ะ เลขแอดเต้งวดประจำวันที่ 16 เดือน 6 ปี 64 ค่ะพี่น้อง งวดที่แล้วเข้า 45 ตรงๆ งวดนี้ให้ 76 กับ 69 ค่ะพี่น้องค่ะ เพิ่นก็ให้ 76 69 แล้วก็ 79 มานำ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะ ผู้ใดถ้าผู้ใดรอก็มาเอาไปเด้อค่ะ ที่ลงๆให้ ที่ผ่านมาน่ะ เพิ่นว่าเป็นของปลอมว่าซั่น อันนี้คือของแท้ค่ะ ลายมือคล้ายๆกันคือกัน ขอบคุณแอดเต้เด้อจ้า ขออนุญาตนำมาแบ่งปันให้เพื่อนๆได้เบิ่งได้ชมจ้า สำหรับคลิปนี้ก็สิได้นำ มาให้เบิ่งสามแอดสามแบบเด้อค่ะพี่น้องเด้อ แอดเต้ผ่านไปเป็นของบาดนี้เป็นสูตร สูตรโบราณค่ะพี่น้องค่ะ เข้ามา ห้างวดแล้ว งวดนี้ให้ 58 86 73 38 88 28 48 แล้วก็ 76 76 นี่ก็ชนกับแอดเต้เบิ่งหันเนาะค่ะพี่น้องเนาะ 58 ก็น่าติดตามเด้อค่ะพี่น้องเด้อ 58 กับ 76 คันว่าเลขมันหลายตัวก็นำตัวดับมาตัดออกค่ะพี่น้องค่ะ เลขแปดหางค่ะพี่น้อง เพื่อนๆ จับตัวใดที่มันชนกันเนาะค่ะเนาะ เอามา เน้นๆหนักๆ ต่อไปเป็นของแอด แพนๆค่ะพี่น้องค่ะ อันนี้เป็นงวดเก่าเด้อค่ะ งวดบางหนึ่งหันเขาทั้งบนทั้งล่างเด้อค่ะพี่น้องเด้อ เขา 27 แล้วก็ 54 ทั้งบนทั้งล่าง งวดก่อนก็เขาทั้งบนทั้งล่าง อันนี้เป็นของแอดแพนแพนพารวยค่ะพี่น้องค่ะ 10 ให้ 5 หน่วยให้ 8 58 85 ก็ไปชนกันบางหนึ่งหันค่ะพี่น้องค่ะ ชนกับสูตรโบราณเนาะค่ะเนาะ แต่ว่า ตัวนี้เพิ่นบอกว่าให้บน เลขมันมาได้ทั้งบนทั้งล่างนะคะพี่น้องค่ะ เพิ่นบอกบนกะเน้นบนแหน่จักหน่อยเผื่อล่างไว้นำ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดซับสไครบ์เป็นกำลังใจให้ยายวันพาส่องเลขนำเด้อพี่น้องเด้อ จะได้มีกำลังใจนำแนวทางนำตัวเลขมาฝากมาต้อนให้เพื่อนๆได้เห็นได้เบิ่งได้ชมกันค่ะพี่น้องค่ะ โชคดีร่ำรวยถูกหวยรางวัลที่ 1 นะคะ สวัสดีค่ะ